สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโบทำอะไรตั้งหลายอย่างตั้งแต่เช้านะ วันนี้เป็นวันหยุดวันแรงงานของอเมริกานะคะ สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยโบทไลฟ์สอนภาษาอังกฤษขอประชาสัมพันธ์ช่องภาษาอังกฤษของโบทก่อนนะ แล้วเดี๋ยวโบทจะเข้าเรื่องของวันนี้นะคะโอ้ยโบทอยากให้ทุกคนได้เห็นน้องกระต่ายหลังบ้านจังเลยอ่ะ ก็มีไลฟ์เอาไว้อยู่ในช่องนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณสนใจที่จะฝึกภาษาอังกฤษโบทเน้นการพูดออกเสียงนะคะ ภาษาอังกฤษแบบสำเนียงไทยชัดเวอร์นะคะ ใครที่สนใจแล้วก็ต้องการจะฝึกคุณไปหาดูในไลฟ์ละกันนะ แล้วก็คนที่อยากที่จะเรียนส่วนตัวกับป้าโอ๊ตนะคะ ส่งข้อความมาถามส่วนตัวแล้วกันนะ หรือคุณเอาอีเมล address โอ๊ตไปก็ได้แล้วกันนะ o a t h p p at gmail dot com เดี๋ยวโอ๊ตจะขึ้นให้สำหรับใครที่ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง <laughs> วันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโง่ คนโง่ <laughs> ไม่พูดถึงคนฉลาดนะ พูดถึงคนโง่อย่างเดียว มีใครบ้างที่บอกว่าตัวเองอะโง่โง่ไม่เกี่ยวกับคนที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่นี่ไม่เกี่ยวนะ คุณคุณน่ะที่บอกว่าฉันน่ะโง่ ถ้าเกิดว่าคุณฟังอยู่นะ แล้วคุณรู้ว่าเออมีใครที่เขาเป็นอย่างนั้นอ่ะโพสแล้วคุณไปเล่าต่อเขาก็ได้นะ หรือคุณจะบอกให้เขามาดูเองก็ได้นะโพสนะ ไม่คิดว่าบนโลกใบเนี้ยมีคนโง่ มีความคิดว่าจะพูดว่าความเชื่อ จริงๆมันไม่ใช่ความเชื่อ มันเป็นความคิด <laughs> ความคิดของโบ๊ทเองนะ ของคนอื่นมันไม่รู้นะ แล้วก็มันไม่รู้ด้วยว่าบทบัญญัติคำภาษาไทยว่าโง่แปลว่าอะไรยังไงว่าไม่ได้รู้ไม่ได้ไปเช็คนะ คนเนี่ยเกิดมามีสมอง เพียงแต่ว่าอาจจะขนาดไม่เท่ากัน สมองอาจจะมีความพิการ เพราะว่ามันมันเป็นไปได้ใช่ไหมคนเกิดมาแล้วสมองพิการ หรือมีความผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนั้นคือความต่าง แต่ตราบที่คนเรามีสมอง คิดว่าทุกคนน่ะไม่โง่ เพราะในเมื่อมีสมอง เราจะต้องคิดอะไรอะไรได้สำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนี่ย คนโง่คือคนที่คิดอะไรไม่ได้ ไม่ใช่คิดไม่เป็นนะ คือคิดไม่ได้สำหรับตัวป้าโอ๊ตเองอะโอ๊ตเคยเป็นคนที่ไม่ใช่คนโง่นะ แต่เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าในสมองตัวเองอ่ะมันว่างเปล่า พยายามที่จะคิดแล้วแต่มันคิดอะไรไม่ออกในอดีตที่ผ่านมาสักอายุที่จำความได้ที่มีความมีความรู้สึกว่าในสมองตัวเองว่างเปล่าตรงนั้นคือครั้งล่าสุดเลยแล้วหลังจากนั้นก็มีค่อยๆเริ่มคิดเริ่มคิดเยอะแยะมากมายจนสมองมันเต็มครั้งที่โบ๊ทรู้สึกตอนนั้นเนี่ยโบ๊ทอายุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบช่วงช่วงประมาณนี้แหละแล้วพอหลังจากนั้นมาก็คือเป็นคนที่ไม่โง่แล้ว <laughs> โบ๊ทไม่เคยคิดว่าตัวเองโง่ไงแต่นี่พูดให้ฟังนะคะพูดให้ฟังเป็นคนที่สมองไม่ว่างเปล่าสมองเต็มนะคะมีข้อมูลส่งมาเรื่อยๆเพราะเกิดจากการที่โบ๊ทใช้สมองใช้ความคิดอยู่เรื่อยๆทีนี้ ในความคิดของโบ๊ทเนี่ยนะ ที่ ไม่ได้บอกว่า มีใครโง่เลย แล้ว แล้วยังไงอ่ะ คือไม่มีใครโง่อ่ะ แต่ คนที่ คิดได้ ไม่เท่ากับคนที่เขาคิดได้มากกว่าเท่านั้นแหละอันนี้คือสิ่งที่ ที่โบ๊ทคิด เห็นความต่างนะแต่ไม่ใช่โง่คิดได้แต่คิดได้ไม่เท่ากับคนที่เขาคิดได้เยอะกว่า หรือ คนที่ ไม่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนสติสตังฟั่นเฟือนหรือคนบ้าน่ะเอออย่างนั้นน่ะ ก็ไม่โง่นะเพราะโบ๊ทอ่ะ มั่นใจว่าคนที่สติสตังฟั่นเฟือนคนบ้าเนี่ยเขาก็มีความคิดของเขาแต่ เขาก็จะมีความคิดที่ประหลาดประหลาดกว่าคนปกติไง แต่เขาก็ไม่โง่ไงที่เหมือนเพลงอ่ะถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่เออมันจริงนะนี่สำหรับป้าโอ๊ตนะ ใครที่เห็นด้วยกับป้าโอ๊ตคุณก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะคอมเมนต์ไว้ได้ถ้าคุณเห็นด้วยกับป้าโอ๊ตอ่ะเออ ทีนี้ เวลาที่คุณไม่ว่าจะเป็นใครนะที่เป็นคุณอ่ะบอกว่าตัวเองโง่ ป้าโอ๊ต แนะนำคุณแบบนี้ คุณหยุดแป๊บหนึ่ง แล้วก็คิดซิว่า คุณคิดอะไรได้บ้างอะไรก็ได้ที่คุณคิดได้ ถ้าคุณคิดได้คุณไม่โง่ค่ะเพียงแต่ว่า คุณคิดได้ในสิ่งที่คุณคิดได้คุณคิดได้จากสิ่งที่คุณเห็นคุณได้ยินมาคุณอ่านมาคุณรับข่าวสารมาหรือ คุณมีประสบการณ์นั้นๆแต่สิ่งที่คุณคิดไม่ได้ คุณคิดได้ได้เหมือนกับคนอื่นที่คุณมองว่าเขาเป็นคนฉลาดอ่ะ เออแล้วคุณโง่น่ะ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์ที่ต่างจากเขาไงคุณไม่มีประสบการณ์ในสิ่งที่เขารู้ไงคุณไม่เคยรู้ไม่เคยได้ข้อมูลในสิ่งที่เขารู้ไงมันก็เลยคิดไม่ได้ไงไม่ใช่มันตัวเราเนี่ยตัวคุณเนี่ยก็เลยคิดไม่ได้ แล้วเราก็บอกว่าเออทำไมเขาคิดได้นั่นนู่นนี่เขาฉลาดแล้วเราโง่มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไงใช่ปะล่ะ ทีนี้ ก็จะบอกว่า ถ้าคุณคิด ได้ อะไรก็ได้ที่คุณคิดได้ แล้วคุณอ่านออกเขียนได้คุณฟังแล้วคุณสามารถเอามาคิดได้ในแนวของคุณในแบบของคุณแหละมันไม่เหมือนคนอื่นหรอก คุณก็ไม่ใช่คนโง่แล้ว คุณเป็นเพียงคนที่ รู้น้อย รู้น้อยกว่าคนคนที่เขารู้เยอะนะไม่ใช่รู้น้อยรู้น้อยยังไงรู้น้อยกว่าคนที่เขารู้เยอะ หรือเป็นคนที่ คิดได้ไม่เท่ากับคนที่เขารู้เยอะหรือคิดได้ไม่เหมือนกับคนที่เขารู้เยอะจริงๆแล้วอ่ะคิดได้เหมือนคิดได้แตกต่างอันนี้มันมันมันไม่สามารถจะบอกได้นะว่าคุณรู้น้อยกว่าเขาหรือเปล่ามันเป็นการที่ คิดต่างต่างหากแต่คนที่คิดได้น้อยอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนที่โบ๊ททำงานกับฝรั่งแล้วก็มีน้องๆเขาก็เขาเป็นคนที่ทำงานใช้แรงงานไงเขาไม่ได้ใช้ความคิดโบ๊ทเป็นคนเป็นคนทำงานที่ใช้ความคิดไง แล้วแค่เรื่องง่ายๆน้องบอกแค่เรื่องง่ายๆทำไมหนูคิดไม่ได้หนูคิดหนูคิดเป็นวันเลยนะพี่โอ๊ตหนูมาถามพี่โอ๊ตแป๊บเดียวพี่โอ๊ตตอบได้เลยอะ อย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างง่ายๆคือ น้องเขาทำอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วเขาก็จะเอา กระดาษแข็ง ติดกับผนัง แล้วมันติดไม่อยู่แล้วน้องเขาก็แบบพยายามที่จะคิดเนี่ยว่าเอ้ยแล้วมันจะติดยังไงดีไอ้นี่เทปนั้นมันติดไม่อยู่อะไรประมาณเนี้ยเขามาถามถามโบแล้วโบก็บอกเขาไปทันทีเลยว่าเออก็หาอะไรมารองมันก่อนสิมันจะได้ติดอยู่หรืออะไรทำนองเนี้ยโบจำไม่ได้แล้วนะเพราะมันนานแล้วน้องบอกว่าเอ้ยผมอะ คิดอยู่ตั้งครึ่งวันนะพี่โอ๊ตผมคิดไม่ออกอะแต่ทำไมถามพี่โอ๊ตว่าคิดได้วะแล้วเออมันจริงด้วยว่ะ เออมันง่ายๆเองทำไมผมคิดไม่ได้วะ มันก็เกิดขึ้นได้ไงแต่ถามว่าน้องคนนั้นเขาโง่ไหมน้องเขาไม่โง่หรอกค่ะเพราะน้องเขายังมีความคิดที่จะทำสิ่งอื่นๆที่ โปทำไม่ได้ก็มีแล้วโปก็คิดไม่ได้เหมือนเขาก็มีนะ เอาล่ะโปขอจบเพียงเท่านี้ <laughs> สำหรับเรื่องคนโง่นะคะ จำไว้นะทุกคน คุณโดยเฉพาะคุณที่คิดว่าตัวเองโง่คุณไม่โง่นะคะเอาไว้คราวหน้าโป๊จะมาคุยเรื่อง คนโง่คิดว่าตัวเองฉลาดจริงๆมันเป็นแค่คำพูดอย่างที่โป๊บอกไปไงคุณไม่โง่ไม่มีใครโง่หรอกเพียงแต่ว่า มันสื่อให้เห็นว่า คนผู้นั้นน่ะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ ตัวเองทำไง แล้วคนอื่นเขามองว่า มันไม่ใช่ก็เลยกลายเป็น คนโง่แล้วอวดฉลาด <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอจบการสารเน <laughs> สาระของโบ๊ทเท่านี้นะคะเพราะจะหม่ำหม่ำนี่มิเตอร์ซื้อไว้ให้ท่อนเบลอเลย มันคือแซนด์วิชอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ หิวมากวันนี้ไปทำงานมา เหนื่อย แล้วก็ฝากไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนไปอุดหนุนช่องภาษาอังกฤษของโบ๊ทกันหน่อย อิงโอ๊ตนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี จุ๊บจุ๊บ